สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ชีวิตอะไรก็สั้นนะคะ วันนี้เป็น แล้วก็ห่างหายก็ไม่นานแล้วเนาะกับการทำคลิปนะ แคสเกมนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะ เดี๋ยวเข้าเล่นกันเถอะ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลย ไป ด่านแรกด่านแรก ถ้าได้ยินเสียงก็ขออภัยนะ อย่าให้มันเกี่ยวหัว เราต้องค่อยๆไปด่านเนี้ยยาก ยังกระแปรงสีฟันเลย ระเบิด เช็ดผ่านไปหนึ่งด่าน แวดเฉียดหัวไป ล่องกระได มอบ มอบมอบมอบ ดาว ผ่าน แต่นี่ easy easy ด่านเดิมอีก ด่านใหม่ ด่านปืนใหญ่ด่านสอง ถังน้ำมัน ลองไปใกล้ๆดิ โอ้โห เละ โอ้โห หัวติด หัวติด เฉียดไป แว้ เลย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  แบนลูกบอล เฮ็ด รูเว็บ เข้ารูไป ไปต่อ เฉียดไป ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ ตาย ปืนใหญ่ แต่ปืนใหญ่ยิง ครับ ลม ที่ทุบที่ทุบ ก้ม ไปไปไปล่วงล่วงล่วงเก้าอี้ผ่านด่านนี้มีกดมั่วอีก ต่อไปก็ด่านสามดิ ด่านถังน้ำมันอีกอะขึ้นลิฟต์ข้างบนมีเลื่อยนี่นะ ก้ม เคลียร์ถังน้ำมันไปเลย เลื่อย แวบ ผ่านอันนี้ไปได้ไงน้ำ หยุด ไปเอาดามาดามา ลิฟต์วีดขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์โอ้ง่าย easy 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 ด่านต่อไปด่านลูกบอลต้องค่อยๆหน่อยว้ายเละค่อยหน่อยหัวขาดอีก น้ำมันกระเด็นมาถังหนึ่ง โอเครีบรีบลุกเดี๋ยวโดนหนีบขานะ ทำไมตัวละครตัวนี้ล้มง่ายจัง พอรอดจากถังน้ำมัน เล่นยากอันเนี้ย เยี่ยมผ่าน โอ้ นึกว่าหนามเฉยๆระเบิด ตาย ไม่รอด เล่นเล่นยากนะ มันเริ่มยากอะละมันเริ่มยากอะละ วิขาห่างอีก ต้องคานอะไร คานไป เออขาขาด หนีไม่พ้นอยู่แล้วว่าขามันขาดไง เอาแก้ว อย่างนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันจะหนีไป ไม่หนีไม่หนี <laughs> ทับหัวทับหัว รอดชิวเฉียด อ่ะค่ะนี่ขอตัวลากันไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปต่อไปต่อมันโปรดติดตามด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ